สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Toyota Camry นะครับผม ตัวรถปี สองพันเจ็ด จะเป็น ตัว เอ ซี วี สี่สิบ นะครับผม เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี เป็น สองจุดสี่ จี นะครับ สำหรับคันนี้ ล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับผม เป็นล้อเดิมของ Toyota นะครับ แต่ไม่ใช่ของเจนนี้แต่ต้องบอกเลยว่าลายนี้สวยแล้วมีราคาด้วย ยางก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ สามารถใช้งานได้เลย ยางคู่หน้าปี สิบเก้า คู่หลังปี สิบแปด นะครับ สีโดยรวมสวยครับผม รถยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับ ประกันชั้นหนึ่งหมดเดือนหน้า วันเดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีนึง ภาษีเพิ่งขาดไปเมื่อต้นเดือนนะครับ เมื่อสิงหาต้นเดือนที่ผ่านมา หาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังครับสำหรับคันนี้ รถจะเป็นเชื้อเพลิงสองระบบนะครับ จะเป็น น้ำมันเบนซินแล้วก็แก๊ส แอล พี จี นะครับ ประกันชั้นหนึ่งเนี่ยเคลมสีได้เลยนะครับ รอบคันได้ฟรีเลย แต่สีตอนนี้ก็ต้องแจ้งว่าสวยอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของเชื้อเพลิงเนี่ยทั้งน้ำมันเบนซินแล้วก็แก๊สเนี่ยใช้งานได้ตามปกติทั้งคู่นะครับ เดินเรียบนิ่งทั้งคู่เลย เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ โอเค ปรับเอนได้ปกติทั้งสองฝั่งนะครับ หน้าจอเป็นแบบสัมผัสนะครับผม แอร์ออโต้แบ่งแยกซ้ายขวาได้นะครับ โดยรวมก็ยังคงสะอาดนะครับสำหรับภายใน เป็นเบาะหนังสีครีมนะครับผม ตัวนี้ก็จะมี ม่าน ติดตั้งเพิ่มมาด้วยนะครับ เป็นม่านแบบแมนนวลนะครับ ใช้มือดึงเอา สามารถมาเกี่ยวกับหูเกี่ยวตรงนี้ได้เลยซ้ายขวา แอร์หลังก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ผมเปิดราคาไม่แรงครับสำหรับคันนี้ท่านที่หาใช้งานอยู่แนะนำเลย ให้รีบตัดสินใจนะครับสำหรับคันนี้ อ๋อ เบาะไฟฟ้าเนาะ โอเค เดี๋ยวผม สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงยนต์กันดูนะครับ กระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้าเนี่ยก็ขึ้นลงครบปกติทั้งหมดนะครับ อึ๊บ เออ ไมล์ตัวนี้จะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น นะครับ เดี๋ยวให้ดู แจ้งเตือนบนหน้าปัดเรือนไมล์ขึ้นครบปกติทุกจุดทุกดวงนะครับผม แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ขออนุญาตสตาร์ทเลยนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ ไม่ต้องลากยาวใดๆนะฮะ แอร์ออโต้ก็เย็นๆเลย พวกวิทยุวิทยุอะไรก็เปิดติดปกตินะครับ โอเค แอร์ออโต้แรงๆเลยนะครับ ออกหมดนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง โอเค ปิดไปก่อนแล้วกันนะครับ กระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้ปกตินะครับ รถอยู่ในสภาพที่โดยรวมใช้งานได้ทันทีนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้จะเป็นเชื้อเพลิงแก๊สนะครับ เครื่องเดินเรียบเลย ไม่มีสวิงใดๆนะครับ พร้อมใช้งานทั้งสองระบบอย่างที่ผมแจ้ง เดี๋ยวขออนุญาตดับแอร์ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ เออเหอะโอเค เปิดกระจกไว้ก่อน บ้านตัวเองไป อันนี้จะเป็นกุญแจนะครับ เป็นกุญแจรีโมท แล้วก็จะมีกุญแจสำรอง อีกหนึ่งดอกนะครับ ชื่อ โช้คค้ำฝากระโปรงก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผม ไม่มีห้อยร่วงตกหล่นลงมานะครับ เดี๋ยวรับชมมุมกว้างกันก่อน ก็จะมีคราบฝุ่นนิดนึงสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับ แต่ยังคงเดินเรียบสมบูรณ์ปกติดีนะครับ ความร้อนไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ผมขับกลับมาจากประจวบก็ประมาณ สองร้อย โล ใช้งานได้ปกติ เกียร์ออโต้เข้าเปลี่ยนนิ่มนะครับผม ความร้อนนิ่งๆเลย เล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษีเพิ่งขาดนะครับ เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ขาดไปเมื่อวันที่หนึ่งสิงหา แต่รถเนี่ยยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับ ประกันชั้นหนึ่งเนี่ยสิ้นสุดเดือนหน้า แต่เดี๋ยวผมเช็ควันให้อีกทีหนึ่ง สำหรับท่านที่หาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังครับ สำหรับคันนี้ ยังไงฝากไว้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ